สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดนะฮะ สามสามห้าหนึ่งทะเบียนรถ ไปนะ เอฟ ซี ไปไหนกันแต่เช้ามืดเลย นี่ยังมืดมืดอยู่เลยนะพี่น้อง ก็วันนี้นะครับ ถึงเวลาที่ต้องทำให้มัน ก็ให้ช่าง ให้ช่างไฟเข้ามาเดินไฟในบ้านให้มันเสร็จนะฮะ ก็เหลือ เอฟ ซี เหลือจุดที่บริเวณที่สีเขียวๆนี้นะฮะ เหลือจุดนี้ที่ยังไม่เหลือการเดินไฟเนาะนะ นะก็ <coughs> คาดว่าวันนี้น่าจะเสร็จนะ ให้ช่างเข้ามาเดินไฟ ผมก็จะไปซื้อ เอ่อกับข้าวนะ เอฟ ซี ซื้ออาหารนะครับ เตรียมไว้รอให้กับช่างไฟเนาะ วันนี้ผมก็จะปูกระเบื้องนะ เอฟ ซี ผมก็จะปูกระเบื้องห้องน้ำด้านนอกนะฮะ ปูกระเบื้องแล้วก็เดินระบบน้ำนะครับ แล้วก็เดินระบบไฟพร้อมเสร็จสรรพวันนี้นะครับ ไปหาซื้อกับข้าว เผื่อช่างไฟมาหิวข้าวจะได้กินข้าวเลย เอฟ ซี
ไปหาดอกกระเจียวเปล่า
ไปกันแต่เช้ามืดเลยนะ เอฟ ซี ทุกท่าน หาซื้อกับข้าวก่อนนะท่านผู้ชม <coughs> วันนี้ก็งด งดออกงานนะฮะ งดออกงานหนึ่งวันนะ เอฟ ซี ก็ไปช่วยเหลือสังคมเนาะ เดี๋ยวทำธุระของตัวเองเสร็จแล้วค่อยไปต่อนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ยังไงผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ